สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ นี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่สั้นที่สุดใน 12 เดือนนะคะ ก็จะขึ้นเดือนใหม่กันแล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวมากๆค่ะ แต่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเนี่ยยังคงหนาแน่นกันเหมือนเดิมนะคะ เจ้าบ้านบางคนก็ดีใจยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ บางคนก็มองว่าต่างชาติเดินทางมาเยอะเกินไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน มาที่คลิปของเราวันนี้กันนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆจากใน TikTok ของผู้ใช้งาน Louis Solo Travel นะคะ ที่สาวต่างชาติคนนี้นะคะ เธอก็ออกมาแชร์ต่อในหัวข้อ คุณจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติได้อย่างไร หลังจากที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทย โดยในคลิปนะคะ เธอก็ออกมาพูดปนน้ำตาซึมเล็กน้อยนะคะว่าเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอเนี่ยคิดถึงเมืองไทยขนาดไหน มันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจเธอนะคะ ก่อนจะพูดต่อว่าเธออยู่ในโปแลนด์ เธอทำอาชีพเป็น digital nomad นะคะ เป็นการทำงานในรูปแบบดิจิตอลนะคะ ที่สามารถทำงานได้ในทุกๆที่นะคะ ทั่วโลก เธอพูดต่อว่ารู้สึกขอบคุณนะคะ เธอบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของเธอ ทริปท่องเที่ยวที่เธอเดินทางมาคนเดียวในปีที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของเธอนะคะ เธออยู่ในเมืองไทยนานถึง 3 เดือน ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดของเธอนะคะ ก็คือเธอไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติแบบชาวตะวันตกได้อีกนะคะ เธอก็เอาแต่นึกถึงประเทศฝั่งเอเชีย ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยเธอทำขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเตือนใจหลายๆคนที่กำลังลังเลว่าจะลองออกจากกรอบไปตามหาสิ่งที่ต้องการด้วยตนเอง แม้ว่าจะรู้สึกกลัวก็ตามดีหรือไม่นะคะ เธอบอกว่าให้เดินไปตามทางที่ตัวเองต้องการ เธอเชื่อมั่นว่าเมื่อก้าวออกมาจากความกลัวได้แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณค้นพบต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ และเธอเนี่ยก็เชื่อว่าคุณจะไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้อีกนะคะ ตัวเธอเองก็ตั้งตารอคอยวันที่จะได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้ง เธอก็แทบที่จะรอไม่ไหวแล้วนะคะ ยิ่งเมื่อได้รู้กำหนดวันที่จะเดินทางมาไทยแล้วเนี่ย เธอก็ยิ่งแทบจะอยากเดินทางในทันทีค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สาวต่างชาติคนนี้อยากจะส่งต่อค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วรู้สึกคิดถึงบ้านเลยล่ะค่ะ หรือจริงๆแล้วสำหรับบางคนนะคะ บ้านอาจจะไม่ใช่สถานที่เกิด แต่เป็นสถานที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่แล้วรู้สึกได้ถึงความรัก ความอบอุ่น ความปลอดภัยนะคะ อยู่แล้วรู้สึกสบายใจก็อาจจะเป็นได้ค่ะ ก็ ยินดีต้อนรับนะคะ หากว่าอยากจะกลับมาเที่ยวบ้านหลังที่2แห่งนี้ค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่ได้ชมคลิปกันบ้างดีกว่าค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เขาก็เข้ามาบอกว่าฉันเข้าใจคุณดีมากๆเลย ฉันเคยไปที่นั่นหลายครั้งแล้ว และทุกครั้งที่ฉันกลับไปยุโรปเนี่ย ความเศร้าที่ต้องจากเมืองไทยก็เล่นงานฉันหนักขึ้นเรื่อยๆ ถัดมาค่ะบอกว่าเรียกว่าอาการซึมเศร้าที่กรุงเทพเมื่อกลับจากประเทศไทยแล้ว คุณจะรู้สึกหดหู่และต้องจองตั๋วสำหรับเที่ยวบินถัดไปเพื่อคลายความเศร้า สถานที่ที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ บริเวณขาออกของสนามบินสุวรรณภูมิ ส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่าถึงทุกคนที่แสดงความคิดเห็นประเทศไทยอาจเป็นสวรรค์แต่ก็เป็นชีวิตประจำวันของคนไทยเช่นกัน ดังนั้นจงเคารพและมีความรับผิดชอบ อย่าทำลายประเทศไทยเพื่อความสุขและการพัฒนาตนเอง มาที่ความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่าฉันเคยไปอยู่ลอนดอนมา1เดือน 15 วันแรกสนุกตื่นเต้น 15 วันหลังคิดถึงเมืองไทย อยากกลับบ้าน และความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าเห็นด้วยกับคุณอย่างยิ่ง ฉันใช้เวลา 3 สัปดาห์ไปและกลับอังกฤษ ฉันรู้สึกหดหู่มากๆที่ฉันจะต้องเดินทางกลับบ้าน คลิปต่อมานะคะจาก TikTok ของผู้ใช้งานอิซาเบล สาวต่างชาติที่แอดคาดว่าน่าจะเป็นชาวอเมริกันนะคะ ที่ทำคลิปสั้นๆบน TikTok ของเธอ พูดถึงเมืองไทยของเรานะคะ โดยเธอก็บอกว่าคุณอาจจะเคยได้ยินว่าผู้คนคลั่งไคล้ในประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา แต่เธอไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเมืองไทยที่ผู้คนคลั่งไคล้นั้นน่าทึ่งและสะดวกสบายอย่างไร แล้วทำไมทุกๆคนเนี่ยถึงพูดถึงประเทศไทยแต่ในแง่มุมที่ดีๆ แล้วเหมือนมีบางคนที่อาศัยอยู่ใน2ประเทศในเอเชีย ก็ดูเหมือนจะแปลกใจในตัวเธอนะคะ ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็เคยได้ไปเยี่ยมชมประเทศอื่นๆในเอเชียเช่นกันนะคะ แต่เหมือนจะมีบางสิ่งในประเทศไทยที่ดึงดูดผู้คนรวมถึงคนดังต่างๆ เช่นยูทูบเบอร์เนี่ยให้เข้ามาที่เมืองไทยนะคะ แล้วเหมือนผู้คนจะรู้จักวิธีการสื่อสารกันในชีวิตจริง และอาจจะมีการสนทนาที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นกับคนแปลกหน้านะคะ และตอนนี้เองเธอก็ถูกแรงดึงดูดนะคะ ดึงเข้ามาที่เมืองไทยจนได้นะคะ เธออยู่ในเชียงใหม่นะคะ แล้วเธอก็ตกหลุมรักประเทศไทยซะแล้วนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความชอบในฐานะของนักท่องเที่ยวที่นี่เนี่ย เธอได้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่แตกต่าง และเธอก็คิดว่าเธอชอบมันมากๆค่ะคลิปนี้นะคะก็มีความคิดเห็นมาฝากท่านผู้ฟังกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ความคิดเห็นแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าใช่แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ฉันเนี่ยชอบที่สุดในโลก ฉันไปเชียงใหม่มาแล้ว 5 ครั้ง และแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาค่ะบอกว่าฉันเคยอาศัยอยู่ใน 40 กว่าประเทศ และประเทศไทยอยู่ในอันดับต้นๆของรายชื่อประเทศที่ฉันไปเยือน ฉันเคยไปเชียงใหม่มา 1 ปีและฉันรู้สึกประทับใจมากๆ ถัดมาค่ะบอกว่าฉันตกหลุมรักประเทศไทยตั้งแต่ครั้งแรกที่ไป ตอนนี้ฉันกลับไปเที่ยวที่นั่นประมาณ 15-20 ครั้งได้แล้ว แฟนของฉันอยู่ที่นั่น และฉันก็มี plan ที่จะเกษียณไปอยู่ที่นั่น ส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่าฉันซาบซึ้งใจที่คุณรักประเทศของเราและผู้คนที่นี่ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ทุกครั้งที่คุณมา เราหวังว่าคุณจะสนุกกับชีวิต และมีความสุขในประเทศไทย อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะบอกว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่พิเศษมากๆ ฉันรู้สึกว่าเวลาที่นี่เดินช้ากว่าที่อื่น ผู้คนส่วนใหญ่ก็เป็นคนใจเย็น ใช้ชีวิตสบายๆ ทำอะไรช้าๆ และไม่เครียดไปกับชีวิต และความคิดเห็นนี้ค่ะ ที่เข้ามาบอกว่าใช่แล้วฉันเห็นด้วย คนส่วนใหญ่ในเอเชียกลาง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีนิสัยใจเย็นและสุภาพ แต่ประเทศไทยและอินโดนีเซียเหนือกว่าพวกเขาทั้งหมด นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ ได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับท่านผู้ฟังสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลที่เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันในทุกๆคลิปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะคะจาก TikTok ของคุณมาตินบราโวนะคะ ที่เขาเนี่ยจะชอบทำคอนเทนต์นะคะ แต่งชุดไทยไปเดินเที่ยวตามประเทศต่างๆนะคะ ในคลิปนี้เองเนี่ยเขาก็แต่งชุดไทยไปเดินอยู่ในโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็เรียกสายตาและรอยยิ้มจากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็ขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ